สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม KurtzPel นะ ตอนนี้ก็คือ ตอนแรกผมกะว่าจะรอแหละ รอให้คนท้าแต่ว่าผมหาห้องด้วยดีกว่าก็เถิด เพราะว่าผม กลัวคน ง่ายผมจะบอกไงล่ะเล่นตอนไหนดีผมผมบอกไม่ได้ครับ เพราะบางทีผมก็ไม่เล่นบ้างเล่นบ้าง นั่นแหละสาเหตุที่ผมบอกไม่ได้ เลยผมก็นะ เดี๋ยวหาห้องไปเรื่อยๆแหละ ถ้าแบบถ้าหาห้องเจอก่อนก็เล่นห้อง ถ้า หาคนท้าปุ๊บแบบหาห้องปุ๊บเออหาห้องยังไม่เสร็จแล้วมีคนท้าก็ เอาคนท้าก่อนโอเค
I should get going now.
เข้าใจนะ ไปเลยช้าแล้วเจอกันเลย โอเคครับไอ้คนท้าผมก็คือคนคนนี้ กำลังหาห้องดีๆไงคนนี้เขาท้าผม ผมก็จัดให้ โอเคเขาชื่อ แม็กนะอ่าถ้าดูจากการเขาพิมพ์กันแล้วเราก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกแต่สายตามันไปเห็นพร้อมยัง เอาเลย อืม เราพร้อมแต่นานแล้วครับ เราจะมาหนึ่งกับเขา เราจะแพ้ชนะนี้เราก็ไม่รู้ แต่เขาอาจจะดูคลิปผมก็ได้ที่เขามาท้าเรา
I'll end this in a flash.
โอเคครับ เรามาหนึ่งหนึ่งกับพี่แม็กกัน นะเรียกพี่แม็กไปเห็นเขาเรียกพี่แม็ก โอเค ห้าตัวนะครับเออมา <laughs> กระเด้งกระดอนกระดอน
Not yet. Let's go. Again. Now.
หลบครับ หลบเขาก่อน รอ skill เราครับ โอ้โดนแล้วโดน โดนแล้วสุดยอด วิธีการ combo เฮ้ยแต่เอาจริงนะเขา rank สูงกว่าผมนะครับดูดิ คุณคุณง่ายว่าคุณดู step เขาเล่นดิ step เขาเล่นได้โหดมากอะ เดี๋ยวไม่โดน <laughs> ว้าว เขาแรงสูงครับเขามีประสบการณ์ไม่ตัวแรกเราไปแล้วเอาไหมเอาไหม
Not over yet.
ใจเย็น จะไปวู่วาง <laughs> ขอโทษครับ เดี๋ยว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  เออเออเออเฮ้ยโอ้โหสเต็ปเขาโหดโหดเหลือเกิน ขอเวลาสัก เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอหายใจหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โหดเกินไป อันนี้คุณโหดเกินไปนะ คุณโหดเกินไปอะประเด็นอะ โอ้ โอ้คุณโหดเกินไปจริงๆถ้าคุณไม่ อะไรตะกี้ค้างหรือแหลก คุณโหดเกินไปในความจริงอะ คุณโหดเกินไป ไม่ดีนะเขา ใช้โล่ครับ น่ากลัวตรงนี้แหละเขาได้ผมได้คิวหนึ่งอ่ะใครได้คิวหนึ่งก่อนก็ถือว่าแบบ ได้เปรียบนะสำหรับผมอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยติดมุม มองอะไรไม่เห็น <laughs> อีติดมุม ไม่กล้าเข้าครับเขาก็ไม่กล้าเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นปลางี้เลยนะ เฮ้ย คงจักเลยนะ ไม่มีก้าวหางใช่ไหม อย่าเริ่ม โอ๊ยโอ๊ยโดนครับจิบหายแล้วครับ จิบหายแล้วสิ เฮ้ย จังหวะนี้โดนเจ็บเลยครับ พลาดเองอ่ะไม่น่าถ้าพูดง่ายว่าเกมเนี้ย ให้ฆ่าได้ก่อนสำหรับผมเลย ช่างน่ากลัว โอ้โห ดูสิเขาเก่ง โอ้โห รู้สึกว่านี้จะเป็นท่าของลินจาครับไอ้ท่าหมุนสว่าน ไม่ ไม่น่าใช่ของสายหมัด เฮ้ย เฮ้ยโหเป็นการจบที่ไวมาก เอาจริงนะผมแพ้จริงอะเนี่ย ผมแพ้ครับเพราะว่าเขาเล่นสายล่อผม เก่งเกินไปแล้วไอ้ฉันหายใจบ้าง <laughs> อย่าบอกนะว่านายแค้น ฉันทำอะไรให้นาย อะไร
Not bad.
<laughs> ขอโทษ ผมผิดไปแล้ว เดี๋ยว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 ผิดแล้วเออตายเออเออ ขอโทษครับ <laughs> ช่างเก่งเหลือเกิน เฮ้ยฝีมือเรายังไม่ ฝีมือเรายังไม่กระจ่าง ดูสิให้ผมหายใจก่อนครับพี่ ไอ้ผมหายใจบ้างอย่าเพิ่งเล่น <laughs> เดี๋ยวครับให้ผมหายใจบ้าง โอเคขอบพระคุณที่ผมหายใจโอ้โห โอเค ผมยอมครับให้ผมหายใจก่อน
You just wait and
พี่ครับให้ผมหายใจก่อนครับพี่แม็กครับ พี่แม็กครับให้ผมหายใจหน่อยโอ้โห พี่แม็กคนนี้เขาไม่ให้ผมหายใจเลยครับโอ้ ไม่แปลกหรอกที่เขาชวนลงแรงนายเก่งมาก <laughs> ผมแพ้ครับ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย